นี่ในเงา มามาพี่น้องมื้อนี้เข้าป่าหาเห็ดอีกเด้พี่น้องเอ้ยมื้อนี้เพิ่นหยามเด้เพิ่นเคยได้วานนี่พี่น้องมันสิได้บ่พี่น้องเอ้ยบาดนี้บ่มีฮอดวี่แวว
โอ้ไม่เอาเสีย
สิได้แกงก็บ่มีบ่
น้องชอบชอบ
อืมบ่ออกเลยบาดเกลี้ยงตับนี่ในเงาอืมน้ำลายนี่อืมพริกดิบอยู่เพียบเห็นไหมอึบเป็นอยู่ลักหัว เห็ดขาว เบิดแล้ววะ เบิดแล้ว โอ้เย็นเด้ ระวังอยู่ในเถียงบ่ เฮ้ยคือบ่เห็น
อืม ลูกก็ชอบกระพู
ว้าว
ยานเด้
ชอบลาบอยู่ มันเป็นโรงงานโรงงานผลิตอันกาแฟรถ ตอนนี้ก็พากันมาหาเห็ดพี่น้องอยู่นาโคก โอ้ย เห็ดหยังอะนะ ฮะ เห็ดขี้ควาย เอ้ยกินเป็นเฉย นี่ก็สิพากันเอาควายไปผูกอยู่พูนพี่น้องขามห้วย สิไล่ขามห้วยไต่ขามห้วย ควายบ่ จัก บ่เคยไต่ครัวก็บ่จักควายก็ได้จักมันสิได้ไต่หรือบ่ได้ไต่มื้อนี้ ปล่อยไปบ่ได้อยากไปได ใช้สัตว์ตัวหนึ่งนะ มีสองตัวนี่บ่ คือว่าควายมีสามตัว เออลืมลืม เฮ้ย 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 เฮ้ย
เอาไม้ละตี
เฮ้ย
ถ้ามันเรียกมาทีแล้วมันก็มาเลยโง่มันก็ยัง
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
เอาไม้นะนะ
อืมอืม
ไปหาเด็กเลย เวอร์สิเด้ มา
อ่ะ ไป เฮ้ยข่อยว่าแล้วข่อยว่าแล้ว มันบ่แม่นงัวได้สิดึงแพ้มันควายตัวบักใหญ่หนึ่ง ไปแม่กินค้อนไหนไปแล้ว ตัวได้จะไปนะ ไป
อามลงว่าเป็นไรก้น
เฮ้ย ไป แล้ว เฮ้ย โอ้ยน้อย สันแล้วก็ไปผูกไว้แต่โดนเลยฉันเห็นเราขามเลย เนี่ยมันเข่าคอคือเก่าว่ะนี่ โอ้ย นี่ค้อนกูมันง่ายนี่มึงบ่ย่านบ่ อืม บ่ต้องออกมาอยู่หันแหละ อืม อีฟ้าไปกินหญ้าลายนี่ก็ยากเนาะ ชูนี่ บ่ขามซ้ำพี่น้องเอ้ยควายบ่ควายบ่เคยไต่ครัว ไปขามก็บ่ขามโอ้ คลิปนี้ก็สิหยุดเพียงเท่านี้แหละพี่น้องเอ้ย เจอกันคลิปหน้าคลิปนี้สบายดีพี่น้อง